สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำมาพูดถึงการทำเทมเป้อีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นถั่วเหลืองค่ะที่ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผึ่งไว้ให้มีความแห้งความหมาดพอประมาณแล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็นการคลุกเจ้าถั่วตรงนี้ค่ะ ที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว กับเจ้าเทมเป้ starter นะคะ Rhizopus oligosporus นะคะ เจ้า เชื้อจุลินทรีย์ตัวดีนะคะ เป็นเชื้อเทมเป้ starter คราวนี้ตัวนี้ที่นำผึ่งเอาไว้เนี่ย ตอนนี้ยังมีความอุ่นความหมาดอยู่นิดนึงนะคะ ก็ไม่ต้องแห้งมาก เอาประมาณหมาดหมาดพอประมาณนะคะ อย่างตอนนี้นำจับนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นสเตนเลสเขาก็จะมีความอุ่นอยู่นะ ก็ต้มเสร็จแล้วผึ่งนะคะ อันนี้นำจะให้เห็นว่าลักษณะของ ถั่วเหลืองหลังต้มจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่มาของเขาก่อนที่จะมาเป็นเจ้าตรงนี้นะคะ ก็คือ เกิดจากการแช่น้ำนะคะ ให้ถั่วมีลักษณะเกือบบูดเลย คือประมาณ1 ถึง 2 วันนะคะนำจะแช่ไว้ประมาณเกิน 20 ชั่วโมงอะค่ะ วันเกิน 24 ชั่วโมงนะคะ วันกว่าๆเลยค่ะ ก็น่าจะร่วม 30 ถึง 40 ชั่วโมงนะคะนำแช่ไว้เมื่อ 2 วันที่แล้ว ตอนนี้นำก็จะได้ความหมาดนะคะ เป็น กำลังดีค่ะ คือไม่แห้งนะคะ ตัว วิธีสังเกตนะคะ เราก็จะต้องเห็นว่าเจ้าถั่วเหลืองตรงนี้นะคะเดี๋ยวนำเทฝั่งนี้นะคะ ก็จะต้องมีความเป็นเงาเงาอยู่นิดนึงอ่ะ เป็นเงาน้ำน้ำนิดนึงอะค่ะ จะไม่แห้งซะทีเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ค่ะนำก็แล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ต้องไม่ร้อนนะคะ ไม่งั้นเจ้าเทมเป้ starter นะคะ น้องจะอยู่ไม่ได้อะค่ะ ถ้าร้อนขนาดนั้น เพราะว่าเขาคือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเชียวนะคะ เขาจะตายถ้าร้อนเนาะอันนี้เราจะได้เป็นในหม้อนี้มานะคะ อันนี้คือ 1 กิโลของถั่วเหลืองซีกนำเลือกซื้อถั่วเหลืองซีกจากของสวนปานะนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะการันตีตัวเขาเองว่าเป็น non GMO เนาะ ก็ค่อนข้างจะดีกับ สุขภาพระดับหนึ่งนะคะ เริ่มแรกเลยนำจะใส่ apple cider ค่ะนะคะ ตอนนี้นำกำลังทำน้ำแอปเปิลหมักทำเองนะคะ apple cider เอง banana cider เองนะคะ ก็เดี๋ยวไว้รอได้มาก่อน ค่อยเอามาใช้แทนเจ้า apple cider อันนี้ ด้วยความที่วันนี้ 1 กิโลนำจะใช้ apple cider เนี่ยประมาณนะคะ 2 ค่ะ 2 ทัพพีเลยค่ะถ้าเป็นช้อนชาก็น่าจะประมาณ น่าจะ 3 ช้อนชาได้นะคะกะกะเอาค่ะ ตอนหลังนี่ตอนแรกก็ยังแบบ พอจะเป็น ตามสูตรตามขั้นตอนนะคะ พอตอนหลังก็เริ่มรู้แล้วว่าประมาณนี้แล้วก็ ก็กะเอานะคะ apple cider ก็ประมาณเมื่อกี้นำใส่ประมาณ2ทัพพีเพราะอันเนี้ยวันนี้นำทำเจ้านี่คือ1กิโลเนาะ1กิโลของตอนที่เขาเป็นแห้งๆนะคะนี่คือได้ในอ่างเนี้ยนะคะคือ1กิโลตอนของความแห้งจริงๆถ้าเราต้มออกมาแล้วเนี่ยจะมากกว่านั้นนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนที่จะใส่น้องเทมเป้ลงไปนะคะน้อง Rhizopus oligosporus ลงไปเนาะนำก็คลุก apple cider ของนำเนี่ยให้เข้ากับแทบจะทุกภาคส่วนก่อนนะคะ นี่ค่ะ ทำกินเองค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ตอนเย็นมื้อนำทานมื้อหลักมื้อเดียวใช่ไหมคะนำจะทานเยอะมากๆเลยนะคะนำจะทานประมาณ2กล่อง กล่องประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะเนี่ยกล่องแบบนี้เลยค่ะก็คือจะเป็นปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะคะก็ทานกับข้าวทั่วไปทานกับผักนะคะทานกับมะเขือเทศหัวหอมสตอ ผักกาดหอมอะไรไปเรื่อยนะคะแตงกวาแบบนี้ค่ะคือผักหลากชนิดแล้วก็ยำตะไคร้ลาบเห็ดอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ตอนนี้นำคลุกอยู่ นำคลุก apple cider ประมาณ2ฝา นะคะ2ทัพพี เอาใหม่ นะคะ น่าจะคลุกเคล้าโอเคเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อไปนำก็จะใส่เจ้าเทมเป้ starter นะคะด้วยความที่วันนี้1กิโลค่ะก็จะใส่ค่อนข้างจะเดี๋ยวนำดูก่อนกะเอานะคะ ก็ใส่ประมาณ ไม่สามารถพูดได้ อันนี้คือ1ช้อนชานะคะ1คิดว่าจะใส่5ค่ะ พูดเอาหน้างานเลย2 3นำพยายามเกลี่ยเอานะคะไม่ให้โป๊ะลงที่เดียว4เดี๋ยวค่อยใส่ คนก่อน นะคะ เวลาที่นำพยายามคลุกเคล้าเชื้อค่ะเพราะว่าเวลาที่ เขาอยู่ในสถานที่เดียวกันแล้วเนี่ยมันก็จะได้เหมือนกับว่าเชื้อเขาก็จะได้เดินทั่วได้ง่ายหน่อยนะคะพยายามเดิน ใจที่คิดนะคะคือพยายามคลุกให้ทั่วทุกเม็ดอะค่ะเพราะจริงๆอะคนที่สอนนะเขาก็จะบอกว่า ถ้ายิ่งทำในปริมาณที่เยอะเกินไปเนี่ยไม่ควรเกิน1กิโลจะกำลังคลุกเคล้ากำลังดีเพราะเราคิดดูสมมุติว่าดำทำแบบเนี้ยเป็นอ่างใหญ่ๆมันก็จะบางทีอาจจะคลุกแล้วมันไม่ทั่วก็ได้ใช่ไหมคะมันก็อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ นะคะเดี๋ยวเราใส่เพิ่มนะคะ 4 5ค่ะเอาสัก6ช้อนชานะคะวันนี้6ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ6ช้อนชากับเจ้าเทมเป้ starter ของน้ำประมาณนี้ค่ะ ดูว่าทั่วแล้วหรือยังก่อนนะคะ ก็คลุกเคล้านะคะไม่ร้อนนะคะตัวถั่วเหลืองให้มั่นใจว่าไม่ร้อนจนเกินไปนะคะเพราะว่าน้องเทมเป้จะอยู่ไม่ได้เลยถ้าร้อนมากๆนะคะ ก็คลุกเคล้าให้ทั่วนี่เขาก็ยังไม่ทั่วดีนะคะ ก็ยังเห็นเป็นขาวๆของน้องเทมเป้อยู่ ปึ๊บ อันที่เป็นดำๆนำเอาออกนะคะเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้เกิดความสวยงามอะไรเนาะ มันก็เจอดำๆสองซีกก็มีอยู่นะคะแต่ว่านำก็มั่นใจถั่วเหลือง ซีกของ สวนปานะที่สุดที่ซื้อถั่วเหลืองซีกก็เพราะว่า นำ ไม่สามารถเอาถั่วเหลืองเม็ดแล้วก็นำยังไม่เชี่ยวชาญขนาดนั้นนะคะมาเวลาล้างเราก็ต้องแบบ ก็ต้องมีเวลาอยู่กับเขาอะค่ะเอาออกเอาเปลือกออกทีละเม็ดแบบนี้นะคะเวลาล้างนำก็เลยต้องซื้อเป็นถั่วเหลืองซีกเพราะว่าส่วนถั่วเหลืองซีกจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเปลือกนะคะคือสามารถล้างแล้วก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะคะก็คือเก็บทิ้งนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่มีปัญหาเรื่องเปลือกเพราะว่าเรื่องเปลือกเนี่ยเอาออกมาแล้วถ้าเป็นความเป็นถั่วเหลืองซีกนะคะคือเอาออกมาแล้วนะคะเวลาทำก็จะง่ายขึ้น ดีเยี่ยมค่ะอีกช้อนหนึ่ง อีกหนึ่งช้อนชาปุ๊บหยอดไปตรงนี้นะคะเรียบร้อยค่ะอันนี้คือช้อนชาที่สำหรับใช้สำหรับน้องเทมเป้นะคะ เรียบร้อยไม่มีอะไรยากก็เหลือแต่ว่าเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเท่านั้นเองนะคะไม่มีอะไรยากเลยค่ะแล้วก็ หลังจากคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็ใส่ในกล่องนะคะเพื่อ ให้น้องเนี่ย เซตตัวนะคะให้เป็นเทมเป้สำหรับเราได้เซตตัวจนกระทั่งเดินเชื้อนะคะเชื้อเทมเป้เนี่ยเดินเชื้อเป็นขาวๆเต็มกล่องแบบที่นำ เคยเอาให้ดูนะคะตอนที่เริ่มทำแล้วก็หลังจากทำก่อนที่เราจะเก็บนะคะก่อนที่จะเก็บเนาะนำก็คือนำเคย โชว์ไว้ให้ดูหมดแล้วล่ะค่ะว่าขั้นตอนเป็นยังไงมั่งแล้วนี่ก็วันนี้ก็ทำแบบเป็นครั้งที่น่าจะครั้งที่4หรือครั้งที่5แล้วนะคะเพราะว่าต้องก็ทานจริงจังอะค่ะประมาณ1อาทิตย์เราก็จะทำครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องทำในปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะเพราะว่า นำทำให้สำหรับผู้ฝึกโยคะ private ของนำด้วยนะคะ ตอนนี้ผู้ฝึกโยคะหลายๆคนก็เริ่มที่จะมาทานเทมเป้นะคะ เริ่มที่จะมาทานคีเฟอร์ cider นะคะ ที่นำทำคีเฟอร์ที่นำทำนำก็ใส่โอ้โหหลากหลายสมุนไพรไทยมากๆเลยที่มีฤทธิ์ต่อต้านเจ้าเชื้อไวรัสนะคะ ก็คือจริงๆแล้วก็คือเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายอะค่ะ สมุนไพรไทยเนาะ เวลาเราหาเขามาใส่อะไรที่มันเป็นน้ำดื่มที่พอจะดื่มง่ายๆ รสหวานเปรี้ยวซ่าเนี่ยก็ยากอยู่นะคะ แต่ว่าก็หาได้สรุปเป็นสูตรมาใส่ได้ในเจ้าคีเฟอร์นะคะ ก็ค่อนข้างจะโอเคเลย อันนี้ก็คลุกน้องเทมเป้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกกับถั่วเหลือง อันนี้ก็น่าจะหมดแล้วก็ครบทุกสัดส่วน ครบทุกเม็ดแล้วนะคะ ก็เวลาคลุกเคล้าก็พยายามให้เข้าไปเนี่ยให้แบบละเอียดทุกเม็ดจริงๆนะคะ ทั้ง apple cider แล้วก็ทั้งเทมเป้ starter นะคะ ให้เขาลงไปได้ ทั้งหมดจริงๆนะคะ ในทุกๆของแทบจะทุกเม็ดถั่วเหลืองนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บใส่กล่องอันนี้นะคะ ก็จะไม่ต้องปิดฝาหลังจากใส่แล้ว แล้วนำก็จะไม่อัดแน่นนะคะ เพราะนำอยากให้ เขาเวลาเดินเป็นเชื้อค่ะ เขาก็จะเป็นขาวๆ เป็นตัวขาวๆ แบบที่นำเคยให้ดูนะคะ เป็นขาวๆ เต็ม เขาก็จะเต็มของเขาเอง นะ นี่ค่ะ นำจะไม่อัดแน่น นำจะประมาณอย่างนี้ค่ะ เนี่ย ก็ใส่ให้เต็มๆ ก็แค่รู้ว่าเขาลงไปในกล่องก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ จะวางเขาไว้เฉยๆ โดยที่เวลาวางก็คือจะต้องปิดฝาด้วย เพราะว่าก็กันสัตว์อะไรนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าเวลาเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีสัตว์อะไรได้บ้าง แต่บ้านนำด้วยความที่มีน้องแมวเยอะนะคะ น้องแมวก็ จะไล่สัตว์ที่มันจะมาแอบกินได้เยอะอยู่นะคะ ไล่หนู จิ้งจกอะไรเงี้ยค่ะ ก็สบายใจไปได้เปราะหนึ่งว่าก็จะไม่มีสัตว์แบบนี้ แต่ว่าตอนที่ทำเทมเป้ตอนที่วางไว้ก็ต้องปิดฝาดีๆหน่อยนะคะ แต่อันเนี้ยในตัวของฝาเนี่ยนำจะไม่ปิดนะคะ นำจะวางไว้เฉยๆ แต่ว่านำก็จะปิดฝาตัวที่ใส่เป็นตัวกล่องเป็นตะกร้าเขาอีกทีหนึ่ง กล่องแบบนี้นะคะ จะไว้ทำให้ private class ของนำค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้นับก็ 8 กล่องนะคะ ก็ปริมาณค่อนข้างจะเยอะค่ะ เพราะว่า เป็นคนที่เรียนใน1 วีคเนี่ย ก็นำจะให้เขาได้วีคละ 1 กล่องนะคะนำก็เพราะนำตัวนำเองต้องทาน เยอะด้วยนะคะนำทานวันหนึ่ง2กล่องเลย นี่ค่ะก็จะเป็นหอมกลิ่นเปรี้ยวๆอ่อนๆนะคะของตัว apple cider เปรี้ยวนิดๆค่ะเปรี้ยวอ่อนๆออกเป็นกลิ่นอ่อนๆออกมานะคะเป็นรสเปรี้ยวๆออกมานิดนึงนะคะเป็นกลิ่นออกมาหอมดีค่ะ นี้นะไม่อัดแน่นมากประมาณนี้ค่ะประมาณนี้นะคะ ก็ได้หลายใบแล้วนะคะ ให้ทั้ง private class แล้วก็ให้ทั้งคนที่ ต้องการจะทานนะคะก็มีคนที่ list รายการขอนำมาแล้วนะคะว่าถ้าทำนี่ก็คือขออันนึงนะคะอะไรเงี้ยคือเขาเริ่มที่จะทานเป็นแล้วในหลายๆเคสนะคะ เตรียมไว้ให้หลายๆคนหลายๆบ้านเลยค่ะนี่ไม่แน่นนะคะแต่ก็ว่าเต็มใส่เต็มไว้นะคะเพราะเวลาเขาจะสวยงามถ้าเรามีการปิดฝาแล้วนะคะก็จะงดงามอยู่ เรียบร้อยค่ะเวลาใส่ก็สวยดีค่ะนี่ก็งดงามนะคะเวลาทำออกมาแล้วได้เป็นรูปเป็นร่างทานได้จริงแล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายจริงๆนะคะนำพยายามที่จะบอกให้ทุกๆคนเนี่ยเริ่มทานเจ้าเทมเป้ให้เป็นนะคะเพราะว่าเขาก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือถั่วเหลืองหมักค่ะเป็นถั่วเหลืองหมักแล้วก็ใช้แทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้นะคะ เราก็ ทานเนื้อสัตว์ให้ลดน้อยลงเนาะแล้วก็มาทานโปรตีนจาก พืชนะคะโปรตีนจากพืช ใน100 กรัมของเทมเป้นะคะเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์นะคะ ที่ให้โปรตีนถึง20 กรัมนะคะใน100 กรัมของเทมเป้นะคะที่จากอ่านจากข้อมูลของงานของคุณหมอวิจัยที่หลายๆคนนะคะวิจัยมาว่า เชิญชวนคนให้ทาน ผลิตภัณฑ์โปรตีนจากพืชนะคะ100 กรัมของเจ้าเทมเป้ถั่วเหลืองหมักอันเนี้ยก็คือได้20 กรัมของโปรตีนแล้วก็เทมเป้สามารถเอาไปทำกับข้าวอะไรก็ได้แทนเนื้อสัตว์นะคะแล้วแต่ใครจะสรรหานะคะหาเมนูมาได้เลยเนาะอย่างเช่นนำเคยเอามาหมักรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะหรือที่เรียกว่าหมักสามเกลือค่ะนำก็เคยเอาเขามาหมักแล้วนะคะแล้วก็เอาไป ใส่ใน
30 ก็หารต่อนี่ไง
หม้ออบลมร้อนนะคะ ก็
ก็ใช่
ใช้ได้เลยทีเดียว ทานได้นะคะแต่ส่วนใหญ่ที่นำทานเนี่ย
ก็เสร็จแล้วกินเลยภายใน 30 นาทีไง
นำได้เขามาแล้วนำก็จะแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะแล้วก็ทานเขาอย่างนี้เลยค่ะไม่ต้องเอาไปผ่านความร้อนไม่ผัดอะไรทั้งสิ้นนะคะ
บอกเสร็จแล้วกินภายใน 30 นาที
แต่ เวลานำแนะนำ private class ของนำเนี่ยนำก็จะให้เขาเอาไปผัดกะเพรานะคะเขาก็จะนึกออกแล้วอ๋อเอาไปผัดกะเพราเอาไปทอดตรงนั้นตรงนี้นะคะก็จะได้เป็นรายการอาหารที่สามารถทำทานแทนเนื้อสัตว์ได้เลยนะคะเพราะว่าคนปกติก็ยังชอบการผัดการทอดอยู่และอย่างของอินโดนีเซียจริงๆแล้วเนี่ยทางอินโดก็จะเป็นการเอาไปทอดนะคะเขาจะเอาไปทอดไปทำให้มันเป็นแบบ
ตามเธอ
อีกขั้นหนึ่งของอาหารขึ้นมานะคะจะไปทอดไปผัดอะไรก็ว่าไปเขาจะไม่ค่อยกินสดนะคะนำก็ทานเลยนะคะนำจะทานกับ ผักแบบที่นำบอกเลย เพราะจริงๆแล้วก็สามารถทานได้เลย เนาะ อันนี้ก็ได้เป็นปริมาณหลายกล่องมากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มเอาไปวางไว้เฉยๆแล้วนะคะอุณหภูมิก็เป็นอุณหภูมิห้องไม่ต้องเย็นไม่ต้องร้อนเกินไปเป็นอุณหภูมิห้องแล้วคือนำก็วางเทมเป้ไว้ในห้องครัวนั่นแหละค่ะนะคะเป็นอุณหภูมิห้องสักคืนหนึ่งคืนนะคะ1คืนกว่าๆเกือบ2คืนเขาก็จะ เป็นเชื้อเดินเชื้อได้เต็มสีขาวๆแล้วเนาะทำก็ไม่ยากค่ะแล้วก็ได้ประโยชน์แบบเต็มที่จริงๆเลยนะคะนี่ค่ะ ก็จะได้นี่เป็นอย่างนี้นะคะฝาไม่ปิดเดี๋ยวก็จะวางแบบนี้แต่ว่าใส่อยู่ในที่ที่มันมีเป็นภาชนะที่ปิดกันสัตว์กันแมลงไปรบกวนนะคะ เรียบร้อยค่ะวันนี้ก็ได้ปริมาณเยอะมากเพราะว่าปริมาณการทำนำทำถึง1กิโล ได้ค่อนข้างจะเยอะก็เอาไว้แจกจ่ายคนให้ช่วยๆกันทานได้เนาะ ครบได้เป็น10กล่องเลยค่ะขอบคุณมากนะคะแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยมาดูว่านำจะมีอาหารดีๆที่เป็นโปรตีนที่เกี่ยวกับทำให้สุขภาพเราดีมากขึ้นมากรายการแล้วก็มากชนิดกว่านี้หรือเปล่านะคะตอนนี้รู้จักเทมเป้ก็ดีใจมากๆถึงกับต้องทำทานเองนะคะพอเห็นคุณประโยชน์ของเขาเนาะนอกจากทานถั่วหลากสีแล้วนำก็ยังมีเทมเป้ที่รู้จักอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไว้ตอนที่เป็นผลออกมาตอนที่เป็นเทมเป้เก็บแล้วเนี่ยเดี๋ยวนำจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่าความเป็นเขาเนี่ยหลังจากที่เอาไว้1หรือ2 1 ถึง 2 คืนแล้วนะคะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะบ๊ายบายค่ะ